So I have to wait until they've given me, you know, the green card to go, to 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 leave and to meet everyone and to do what I have to do. So อ่าจี request มาแล้ว ทุกคน <laughs> คำถามเกี่ยวกับจี้เยอะมาก ก็โอเค
ฮัลโหล
ไอ้
ฮัลโหลคิดถึงมากเพิ่งตื่นเลยดูแม่ปุ้ยแม่ปุ้ยแม่ปุ้ย
คิดถึ งอ่ะ โอ้ยฮัลโหลคิดถึงแม่ปุ้ยค่ะทำกับข้าวอีกแล้วมีแต่กินมีแต่กิน
คิดถึง ทำกับข้าว ข้าว
อ้าวจี้อ้าว จี้
ตายแล้ว ได้ยินปะ
ได้ยิน
พี่พี่จุ๋มจิ๋มโทรมา
พี่จุมจิ๋ม
ตัดไปแล้ว แอร์กินกาแฟยัง
กำลังจะก
แอนกินกาแฟยัง
ินกำลังจะกินแล้วจี้ทำอะไรวันนี้คิดถึงอะเหงาปะเมื่อคืน
คิดถึงมาก ขอเช็ดกล้องก่อนนะ เพิ่งทำข้าวไข่เจียวเสร็จ คิดถึงแอนมาก
คิดถึงก่อนเนาะ
แอนคิดถึงพวกเราไหม
อุ๊ยคิดถึงสิฮัลโหลพี่เจี๊ยบคิดถึงนะคะจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวไปหา เดี๋ยวไปหา อะไรคะ
อืม
พี่ติน <laughs>
สวัสดีค่ะพี่ตีน
แอนพี่ติน แอนพี่ตินถามว่า พี่ตินถามว่ากินอะไรไป
อ๋อวันนี้นะคะข้าวเช้าก็ไม่มีอะไรมากนะคะแอนก็ได้กินแตงกวาไปแบบ แท่งเล็กๆก็ <laughs> มันมีแตงกวากับขนมปังเยอะมากเลยใช่ไหมคะ ก็เลยกินแบบเอาขนมปังชิ้นหนึ่งแบบชิ้นเล็กๆอ่ะแล้วก็กัดแตงกวาแล้วก็กินขนมปังเพราะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเนอะ
อืม
มันอะไร
อืม
healthy แล้วดี
healthy แล้วแต่พี่ตินอ่ะ กินเยลลี่หมดถุงเลยนะแอนเนี่ย
อ๋อเหรอคะพี่ตีน
พี่ตินอ่ะเมื่อวานอ่ะซื้อมาประมาณห้าร้อยบาทเต็มถุงใช่ปะตอนเนี้ยเยลลี่หมดแล้ว
เราทุกคนทีมงานนะจ๊ะเป็นเอ่อ
พี่ตีนมีแต่กิน
ไม่เราทุกคนทีมงานขอไอ้นี่ก่อน congratulation ที่ได้บทดีไซน์ของ
ใช
ไอ่จี แล้วนะจ๊ะ
วู้
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือ
ใช่ค่ะก็ก็ได้แล้ว
congratulation นะคะ หลังจากขอกันมายาวนาน
<laughs>